ไม่เติมซื้อ skin เซฟิล่าเหรอ
ไม่มีตังค์ไง
เดี๋ยวว่าจะเติมซื้อร้านร้านตัวเอง
เต้เคยเติมไปยังร้านร้านนั้นอ่ะ
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเติมอยู่นะมันมีแบบไอ้ที่มันเป็นร้อยแปดสิบแปดคูปองอะ
ไปเติมซื้อไปกินอะไร
ก็มันสุ่มอะ ไม่รู้จะได้ skin อะไร
อ๋อมันสุ่มเหรอ
ใช่ เห็นมันถูกเดียวร้อยแปดสิบแปดคูปองแต่ถ้าไปเติมร้านนั้นมันน่าจะถูกกว่านี้ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ น้องฟุยุจัดกิจกรรมฉลองการร่วมมือกันของ ROV นะครับผมแล้วก็มหาเวทผนึกมารนะครับผมให้ชาว ROV ทุกๆท่านนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมอยู่ลิงก์ในใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผม คือถ้าบอกมาจากช่องเนี้ยก็จะได้แบบวงล้อลดราคาเลยแบบรอบหน้า
ลดประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหสบายอะไรอย่างงี้ แต่ว่ารางวัลรางวัลในกระดานสูงสุดมันประมาณร้อย ร้อยสิบคูปองถ้าโชคดีก็ได้ไปเลยร้อยสิบคูปอง แบบฟรีๆ เดี๋ยวได้เคลียร์กลางให้นะ สวย อีลินอีลินโดนเอ้ยโอเครอดอยู่ ต้นเอามาบนก็ได้นะเพลงกลับบ้านเลยก็ได้
ได้ได้ได้
มันโผล่บนประมาณเมื่อกี้โผล่บนสองตัว ใกล้จะเวลสี่เอา wave นี้แล้วก็ได้เวลสี่แล้ว
อุ้ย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 
โอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่คิกซี่อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราอย่ารอมันก่อนโตโร่มันเจ็บ
ไม่รู้ทำไมเครื่องกูแหลกจังวะ
เอาแล้ว โอเคแฟนิกแฟนิกมา รอนะรอนะรอนะ เอาแล้วกูออกยังไงอะ เรียบร้อยเข้าได้ออกไม่ได้ ตัดตัดเลือดต้องเข้าละ
ทำไมแหลกจังวะ
ดี
เหมือนมีตัวลงนะเพลงระวังนะ
โอเค
โอเคคีร่าอยู่กลางกลางสาม ได้อยู่ได้อยู่ บนบนบนสี่ป่ะบนสี่ตัว
เฮ้ยกูอัพลงคลิป
ใช่มันปรับมาวับลงคลิปเลยแล้ว
เสียอันติ
เฮ้ยตามนะตามตามโลนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาตัวโลก่อนเอาตัวโลตัวตัวโลตัวโลลึก ระวังระวังคีร่าเอ้ยโอเคอะไรอะไรนี่คีร่าอยู่
อืม กูไม่น่าเข้าไปเลย
เฮ้ยได้อยู่เพลงได้อยู่ ถือว่าเมื่อกี้ได้ยื้อ อุ้ย เอ้ยล่างไม่น่าแตกไม่ไม่น่าแตกหรือเปล่า ต้องต้องรีบออกตัดเลือดแล้ววะ โอ้โหดีนะ
มึงได้คิวอีก
ดีนะ มันไม่มีเตี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันกลางอ่าเดี๋ยวกันกลางให้
อันติกำลังใช้
คีร่าลงวะ เพลงรอดปะ
มันหลบสกิล
ได้บทแล้วได้บทแล้ว เฮ้ยเล่นเกมนี้เล่นง่ายอยู่ เคลียร์กลางอะไรก็ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปเติมบนก่อน
ก็หาย
โอ้โห ไม่ตายวะ เล่นเล่นเล่นบนยาวๆได้เลยนะเฮ้ยคีร่าคีร่าวิ่งขึ้นไปละ
ขึ้นใช่ไหม
ใช่
ตกใจ
คีร่าวิ่งขึ้นไปละ แต่ทาร่าอยู่ล่าง โอ้โห
มันมีอันติ
ตายตายตาย
ฉันมันใช่ไหมได้
สวยจัดอันเลนสโลแล้ว โอ้โห จะตายแล้วว่ะเลือดไม่มีเล่นอะดิ
ได้ล่าง
เออใช่ใช่แต่มันเหมือนมีมีคนลงนะ เพลงได้ป้อมแล้วก็หนีกันแหละเออแพนิคลง แหมถ้าเกมนี้ฮายาเตะมานะ โอ้จะตีมังกรมังกรนี่พอดี
อืม
ทันไหม
น่า ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ใครโดนอ่ะ
เฮ้ยไอไอไอเลนไอเลนเล่นให้ไอเลนเล่นให้
ไอ้เหี้ยแรงจัด
ได้ปะได้ปะต้นออกได้ปะโอเคเอ้ยคุ้ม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 
สวยสวย
คุ้มคุ้มคุ้มโอ้เมื่อกี้เข้าไปเล่นให้คุ้มจัด เดี๋ยวเอาดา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 วก่อน อันอันเลนไปบนแล้วนะ เดี๋ยวเอาดาวเอาดาวก่อนนะ อ้าวยังไปโดนทาร่า อุ้ยโหไม่น่าโดนเลย มานะมันมานะมันมานะเยอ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 ะห้าตัว รอดปะ
ตายตายไม่น่าไม่น่ารอด
โอ้โหโดนสตัน โอ้เสียดายจัด
อืม หมดกันยังวะเนี่ยไอ้เหี้ย
skill โอ้แต่
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้านะปล่อยปล่อยได้ปล่อยเลยไม่งั้นตายเอง
อืมใช่มีอยู่เยอะอยู่เลยแต่ว่าคลิปคลิปโอ้โหเฮียคลิปเดินเร็วว่ะ โตโร่แม่งขวิดกู
อีฟ
ตาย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  โอ้โหกู
เอ้ยตายไหม
เกือบตายเกือบตายไม่ตาย
ตาย
โอ้นี่ขนาดของทักคิกซี่มันยกสูงอะไรวะ อันนี้เดี๋ยวอเลนอเลนมันจะเล่นให้ก่อนอ่ะมันจะมันจะเรียก
ก่อนไหม
skill ให้ dark dark ไอ้โซนโซน dark เลยโซน dark อย่าเพิ่งบอกนะโซนโซน dark เลย ไม่ได้วะ ต้องเอามันก่อน
เฮ้ยเต็มเลย
อ๋อใช่
แค่อันเลน
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้เดินเลย
ไอ้ปาดเป็นอีกไม่ตาย
ไม่กูเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย
เออเอ้ย หนีได้ไหม
ถามว่าหนีได้ไหมตอนนี้ โอ้โหแล้วดูเลือดตรงกลาง
อุ้ย
มีใครเกิดทันปะ
สิบวิอ่ะป่ะเคลียร์คลิปทันทัน โอ้โหโตโร่
โอ้โหโตโร่กูถามจริงว่ามันไปกินอะไรมาวะ
ไปไปไปเอาเอาเอา
เอาทาร่าก่อนทาร่าจะมีติมี slow มี slow หมดแล้วหมดแล้วมันไม่มีแล้ว ตายตายตาย dark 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 ต้องเอา dark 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 เอาเลนได้ปะ เออเลนเลยปล่อยปล่อยเลนปล่อยเลยปล่อยเลนเลย เอาเลนเอาเอาเลนเอาได้
อือหือ
โอ้โหไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่แม่งโหหนาชิบหาย โตโร่เบ่งกล้ามแบบโคตรอึดอะ โอเคมาอยู่โซนบนกัน
มาล่างละทีละ
รอรออเลนก่อนได้รออเลนก่อนเอาเอาล่างได้
คีล่าแม่งหลบสกิลได้เบื่อ
อืม อะไรอะไรเคลียร์กลางให้นะอย่าเอาล่างก่อน
โอ้โห แบบ
ค่อยๆเล่นนะถ้าถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งเล่นนะ
รอรอรอต้องรออเลนให้เล่นให้อเลนอเลนเล่นให้ได้
มาเรนจะขิดแล้วเนี่ย
เชื่ออเลนกูจะตาย โหคีร่าแรงว่ะ ถอยถอยก่อนเลยถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลย ไม่ใช่ได้มาป้อมเดียวคุ้มปะวะ แม่น่าจะแถมคนให้กูหน่อย ดักจะขึ้นอีกอ่ะอย่ารออย่ารอดัก
อุ้ยเฟนิกซ์ได้ปะ
มันมีตานะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นนะได้ปะไม่ได้อย่าเพิ่งดักขึ้นแล้วอะ
มันพลิกมันพลิกแล้วมันพลิกแล้ว
โอเค ใครใครเล่นไม่เต็มกลับบ้านก่อนก็ได้นะ
โอ้โห
เพลงไปทำบนก่อนได้ปะ
เดี๋ยวก็ได้ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาเรนน่าจะโดนนะเนี่ย
อเลนก็ถึกอยู่นะยื้อให้ได้อะ ดูเดี๋ยวพุ่มเต็มเลยนี่หว่าเอ้ยสองตัว รอรอโซนโซนก่อนโซนก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบต้นทำล่างไปก็ได้ อ่าเรียบร้อยแตก
โอ้ยกูสู้ไม่ได้เหรอเนี่ย
สวยจ้ะสวยจ้ะ เชิงเชิงก่อนได้ปะ เดี๋ยวจะมีติละ
ดูให้ทัน
โอ้โหทำไมอันติไว้อย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
โอ้โห กบฏจัด
อืมคีร่ามีเคียว
เพลงเพลงอย่าเข้านะ
เคลียร์บนก่อนเวฟล่างสูงอยู่ ใช่ไหมคีร่ามีเคียวว่าแล้วคีร่ามีเคียว ว่าแต่ถ้าคีร่าเล่นพลาดคือตายเร็วมากนะมันไม่ออกคอร์สการ์ดมา มันออกเป็นมงกุฎมา
มัน มันเน้นมันเน้นแรงอย่างเดียวเลยตอนนี้
ใช่ถ้าถ้าคือถ้ามันพลาดคือจบเลยถ้าอันเลนเราไปโดนอะดิ เฮ้ยได้นะ ได้ปะเฮ้ยได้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 
ไม่ไปเอาไปเอาเฟนิกซ์อะตัวเดียวอะ
ได้ได้ได้เห็นปะคีร่าถ้ามันพลาดคือมันตายเลย ไม่จอดจอดนี้ต้องเอาดักนะเฮ้ยต้องไม่ต้องละ เอา dark เอา dark ดีกว่า
เอาชัวร์ดีกว่า
เออ dark ก็ชัวร์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพลงเพลงทำบนก่อนก็ได้
โอเคเออทำทำตรงนี้หน่อย
คือแบบเราต้องเล่นแบบค่อยๆค่อยๆแบบเอาชัวร์ก่อนอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะนี่ RoV
แรงไปเดียว
ใช่แล้วก็คือ
แต่ขึ้น
อะไรนะ
เฮ้ยมันอยู่กลางสาม
ได้ปะไปคิกซี่ตายคิกซี่ตาย โอ้ไอ้นั่นไม่น่าตายเลย ตายตายตาย
โอ้โหกูยังโดนระเบิดแม่งอีกเออเอาเอาเอาจบได้นะมั้งเนี่ย
คิล่าตัวเดียวคิล่าตัวเดียว
โห
ไว้
รอรอนตีหมด โหคลิปมึงกูกู
เรียบร้อยโอ้โหพาราร้องไห้แล้วพาราร้องไห้แล้ว
โอ
สวยจัด้
เกือบเหมือนกันว่ะบางทีเนาะ เกมแรกเนี่ยเอาดี
ผู้สาวมุดน้ำหนีสแต็กอะเฮียพอผุดออกมาจากน้ำปุ๊บสแต็กระเบิดพอดีเลย
เออแล้วแต่มันระเบิดช้าแฟนอีกอะ
หมุนอยู่นั่นแหละ
โหเกมนี้พี่ต้นดาบดาบฮีโร่มาดีดีจัดเลย คือแบบได้ต่ออะ ฝั่งตรงข้ามแม่งแบบ โคตรโคตรก้อนเนื้อไอโตโร่กับทาร่ากูจะบ้าตาย